สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมจ๊อบ MARTINPHU ครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะแวะมานั่งพูดคุยกันสบายๆครับประจำวันเสาร์นะครับ วันนี้เนี่ยผมก็ได้รับช่อดอกไม้ครับจากแบรนด์ TUMI นะครับทางด้านขวามือเนี่ย TUMI เองเขาก็ส่งเป็นดอกทิวลิปนะครับซึ่งมีความสวยงามมาก แล้วก็ตัวดอกของเขาเนี่ยจะมีสีแดง ซึ่งเป็นสีสัญลักษณ์ของแบรนด์ TUMI นะครับแล้วก็ในส่วนที่เป็นแจกันเนี่ยก็จะเป็นลักษณะก็คือเป็น wrap ด้วยสติกเกอร์ของ TUMI นะครับก็เป็น character ที่เท่นะครับ smart แล้วก็มีความสง่างามมากๆนะครับผมก็ต้องขอบคุณทาง TUMI Thailand นะครับซึ่งเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากๆ เพราะว่าทาง TUMI เนี่ยเห็นที่ผมได้รีวิวไว้ใน YouTube นะครับก็เลยอยากจะขอบคุณด้วยการส่งดอกไม้ช่อนี้มาให้นะครับก็เป็นแบรนด์หนึ่งที่น่ารักมากๆกับช่องเล็กๆแบบ MARTINPHU นะครับแล้วจริงๆผมอยากจะมอบดอกไม้เนี่ยให้กับแฟนคลับของ TUMI ทุกคนนะครับแล้วก็ให้กับเพื่อนๆที่ติดตามในช่องนะครับเพราะว่าคงไม่ได้เป็นความสำเร็จของ MARTINPHU เพียงเดียว ถ้าไม่มีคนที่ติดตามรับชมคอนเทนต์นะครับก็ต้องขอบคุณแบรนด์ TUMI มาณที่นี้นะครับ แบรนด์ที่สองครับนั่นก็คือแบรนด์ Boss Hugo Boss นะครับก็มี พี อาร์ คนเก่งนะครับก็คือคุณเอก คุณเอกเนี่ยก็จะส่งเป็น invitation card มาให้นะครับนี่ก็จะเป็นแฟชั่นโชว์นะครับซึ่งจริงๆเขาเพิ่งเดินไปเมื่อวานเลยครับวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า นะครับนี่ ก็ส่งเป็นบัตรเชิญมาให้นะครับแล้วก็มีแชมเปญมาให้ด้วยนี่ ขวดหนึ่งนี่ก็หลายตังค์มากนะครับ ขอบคุณคุณเอกมากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมเอาไว้ดื่มฉลองกับลูกค้าแล้วกันนะครับ นี่ แต่สิ่งที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆดูนะครับคือธีมของเขาเนี่ยก็คือจะเป็น floral นะครับเขาก็จะมีของที่ระลึกนะครับให้กับสื่อก็คือเป็นเป็นเหมือนผ้าพันคอนะครับนี่สวยงามมาก แล้วก็อยากจะให้ดูเป็นบัตรเชิญนะครับเนื่องจากว่าในยุคปัจจุบันนี้นะครับด้วยความที่โควิดนะครับแล้วก็ในโลกดิจิตอลเนี่ยนะครับนี่เขาก็จะมี invitation card แบบนี้มาให้นะครับ แล้วพอเปิดออกมาปุ๊บนะครับ เราก็จะเห็นคำทักทายนะครับจากดีไซเนอร์นะครับแล้วก็ได้มีโอกาสสัมผัสผ้าที่ใช้ในรันเวย์นะครับซึ่งถือเป็น key look ของเขาเลยนะครับว่ามี texture หรือว่าเนื้อผ้ายังไง ก็เป็นการใส่ใจรายละเอียดมากๆนะครับ เพื่อนๆที่อยากชมเนี่ยสามารถที่จะคลิกเข้าไปชมได้ครับ search คำว่า Boss นะครับแล้วก็เป็น Spring Summer ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ สวยมากนะครับ สีนี้ก็คือเป็น key หลักของเขาเลยจะออกเป็นสีแบบฟ้าๆนะครับเป็น blue solid นะครับ แล้วก็จะมีลาย print ที่เป็น floral นะครับนี่ ซึ่งทางแบรนด์เนี่ยก็ส่งมาให้นะครับ แล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับ ความใส่ใจใน detail แล้วก็รายละเอียดนะครับ ซึ่งมีโอกาสเดี๋ยวผมจะทำคลิปนะครับว่าหลังจากที่ผมเนี่ยได้ดูแฟชั่นโชว์ของ Boss ในทางออนไลน์อย่างละเอียด แล้วก็จริงจังแล้วเนี่ยผมชอบลุคไหน แล้วก็มีความคิดเห็นยังไง ต่อแบรนด์แล้วก็ต่อคอลเลกชัน Spring Summer สองพันยี่สิบเอ็ด บ้าง ก็คือเป็นคอลเลกชันของปีหน้านะครับ จริงๆ เรื่องการดูแฟชั่นโชว์แล้วก็ recap เนี่ยเป็นสิ่งที่น้องท่านหนึ่งก็คือน้องป๊อปแห่ง Poppery Fashion Blog นะครับ น้องป๊อปเนี่ยมีช่อง YouTube ที่ทำ บันทึกคลิปวิดีโอของแฟชั่นโชว์ในประเทศไทยอยู่แล้ว ซึ่งก็เป็นน้องที่รู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับ ก็เชียร์มาตั้งแต่เริ่มต้น ในวันที่ผมทำช่อง YouTube ว่าพี่จ๊อบน่าจะทำคอนเทนต์ประมาณนี้นะครับ แต่เนื่องจากว่าผมทำ YouTube เป็นงานอดิเรกนะครับ ก็เลยแบบรีวิวข้าวของสนุกๆ แล้วก็คิดว่าในอนาคตเนี่ยก็จะค่อยๆเพิ่มคอนเทนต์ให้มีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะครับ เราอาจจะพูดเกี่ยวกับเรื่องราวของแฟชั่นในมุมมองของ Martin Phu นะครับนี่ส่วนของชิ้นที่สามนะครับนี่ก็เป็นอยู่ทางด้านหน้าเลยครับ เป็นชิ้นที่หลายๆคนเนี่ยรอคอยให้ผมรีวิวมากๆนะครับ ก็เป็นกระเป๋าจากแบรนด์ S'uvimol นะครับ ชื่อรุ่นว่า Baby Mail to Me นะครับ เป็นกระเป๋าจิ๋ว ซึ่งจริงๆผมเองผมก็เคยรีวิวไปแล้วนะครับ นี่ในหนังที่เรียกว่าเป็นหนัง Stingray นะครับ ก็คือเป็นหนังปลากระเบนที่เขากำลัง launch ออกมาตอนนี้ แล้วก็ได้รับความนิยมมาก มีสีสันที่สดใสนะครับ ซึ่งใบนี้เนี่ยนะครับ คุณฝนซึ่งเป็นดีไซเนอร์ของแบรนด์เป็นเจ้าของแบรนด์เนี่ยก็ส่งมาให้นะครับเซอร์ไพรส์มากๆครับ ผมตื่นมาตอนเช้าแล้วก็ลงไปข้างล่างนะครับ แล้วก็เห็นกล่องสีม่วงจะเป็นกล่องใหญ่ๆเลยนะครับ เขียนว่า S'uvimol ผมก็เอ๊ะเดินเข้าไปดูก็มีคนเนี่ยส่งพัสดุมาให้นะครับ ก็เป็นของแบรนด์ S'uvimol พอดูปุ๊บอ่ะก็เป็นของตัวเองนะครับ แล้วก็คุณฝนเนี่ยตั้งใจที่จะมอบกระเป๋าเอ่อ Baby Mail to Me นะครับให้กับ Martin Phu นะครับนี่แล้วก็เลือกเป็นอะไหล่สีเงินนะครับ ทุกอย่างเนี่ยคือเป็น character ของ Martin Phu มากๆนะครับ อยากจะให้ได้เก็บเอาไว้นะครับ แล้วก็ได้นำมาใช้นะครับ เพราะผมเองเนี่ยผมเคยรีวิวไปหลายครั้งนะครับ เกี่ยวกับ Baby Mail to Me แต่คิดว่าเขาเรียกว่ายืมของมารีวิวก็ไม่เท่ากับการที่ได้เป็นของของตัวเองนะครับ จะได้เขาเรียกว่าสัมผัสกับ essential ของความรู้สึกจริงๆนะครับ ใบนี้นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ เป็นหนังจระเข้ทั้งใบนะครับ แล้วก็แพคเกจจิ้งของ S'uvimol เนี่ยนะครับก็จะมาแบบน่ารักมากครับ เขาก็จะมีกล่องแข็งแบบนี้นะครับ แพ็คมาเป็นอย่างดีนะครับ นี่มีริบบิ้นนะครับ อันนี้แทบจะเอาไปผูกผมได้เลยสำหรับสาวๆนะครับ แล้วก็จะมีเป็นใบแบบ Authentic Card แบบนี้นะครับ นี่ ซึ่งผมเนี่ยได้ styling กระเป๋าใบนี้เอาไว้แล้วใน Instagram นะครับ เพื่อนๆต้องไปดูใน ไอ จี เพิ่มนะครับว่าผมเนี่ยเอาไปสะพายยังไง แล้วก็หลายคนชมว่าแบบน่ารักมากนะครับ ซึ่งจริงๆผมตอนที่ได้มาผมก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะตัวเองเนี่ยจะเอาไป styling กับลุคของตัวเองยังไงนะครับ ซึ่งเพื่อนๆต้องไปตามดูใน Instagram นะครับ เวลาที่อยากจะใช้นะครับ จริงๆเราสามารถที่จะปลด ตะขอตรงนี้นะครับ เขาจะมีสายมาให้เราเนี่ยทั้งหมดสองแบบด้วยกันนะครับนี่จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะใช้เป็นตัวกระเป๋าใบเล็กนะครับในกระเป๋าใบใหญ่ก็ได้นะครับใส่ card ใส่เศษสตางค์ใส่ข้าวของต่างๆเนี่ยเอาแล้วเอาไว้ในใช้ในกระเป๋าใบใหญ่ก็ได้นะครับแบบที่หนึ่งแบบที่สองคือเพื่อนๆจะใช้แทนเป็นเหมือนกระเป๋าสตางค์ก็ได้นะครับเนี่ยถือแบบเท่ๆเลยไม่เหมือนคนอื่นนะครับผู้หญิงผู้ชายใช้ได้หมดนะครับนี่ แบบที่สามก็คือถือเป็นแบบ top handle แบบนี้นะครับ ซึ่งอาจจะเหมาะกับผู้หญิงมากกว่านะครับ ผมเคยเห็นคุณฝนเนี่ยใช้สีแดงเป็น red cherry สวยมากนะครับ แล้วก็ไปดูแฟชั่นโชว์ คือถือแค่ใบเดียวนะครับ แล้วก็เป็น top handle แบบนี้ คือสวยมากนะครับ นี่แล้วก็จะเป็นมีสายมาให้ทางด้านในนะครับ คือสายเนี่ยยาวมากนะครับ ผมสามารถสะพายได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆสามารถที่จะใช้เป็น cross body ก็ได้นะครับ หรือว่าใช้เป็นแบบที่เรียกว่าเป็น next wallet ก็ได้ หรือจะใช้เป็น belt bag ก็ได้ คือสารพัดประโยชน์มากนะครับใบนี้ น้องจิ๋วของเรานะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆนะครับได้ติดตามใน Instagram นะครับก็จะเห็นว่าผมก็จะเอา charm ของ Hermes แบบนี้ครับมาห้อยทางด้านข้างเพื่อที่จะเพิ่ม detail look ของกระเป๋าเนี่ยให้ดูสนุกมากยิ่งขึ้นนะครับก็เป็น charm ของ Hermes จริงๆ ตัวนี้ก็เป็นเรียกว่าเป็น scarf ring นะครับที่เอามาทำเป็นสร้อยคอได้ แล้วก็เอามาผูกกับกระเป๋าได้นะครับทำให้เวลาที่เราสะพายจากมุมทางด้านข้างเนี่ยก็ดูมีลูกเล่นมากยิ่งขึ้นนะครับเชือกเนี่ยนะครับผมก็เอาเชือกของ Hugo Boss นี่แหละครับในในบริเวณหูเนี่ยถอดออกมาแล้วก็มา ดี ไอ วาย นะครับเอามาผูกแบบลักษณะแบบนี้นะครับข้อดีของ Scarf Ring ของ Hermes ก็คือว่าเขาไม่สร้างความเสียหายก็คือเขาไม่มีเหลี่ยมไม่มีมุมนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆเราก็สามารถที่จะเอามาประดับตกแต่งกระเป๋าเพิ่มเติมได้นะครับนี่แล้วก็สามารถที่จะเอาไปใช้แบบอย่างนี้ได้นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมเอามา styling เพิ่มนะครับซึ่งจริงๆอันนี้ก็ผูกเอาไว้คร่าวๆนะครับนี่อยากให้ดู detail หนังของจระเข้นะครับว่ามีความสวยงามมากก็เดี๋ยวผมจะพูดถึงการวางลายของจระเข้ของแบรนด์ S'uvimol ให้เพื่อนๆได้ฟังกันด้วยนะครับ อันนี้ครับผมลองใส่สายเพื่อนๆดูนะครับว่าตัวตะขอนะครับอะไหล่ของเขาเนี่ยนะครับสามารถที่จะเกี่ยวกันเองแบบนี้ได้นั่นแปลว่าเพื่อนๆสามารถที่จะถือเป็น top handle แบบนี้นะครับหรือว่าปล่อยสายลงมาทางด้านหน้านะครับแล้วก็เลือกที่จะสะพายในลักษณะแบบนี้ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราถือเนี่ยเราก็สามารถที่จะเลือกแล้วก็ใส่ไปได้แบบพร้อมๆกันนะครับแล้วก็สามารถที่จะเกี่ยวตะขอทางด้านข้างได้นะครับตะขอของเขาเนี่ยผลิตมาเป็นอย่างดีมากๆนะครับจะมีการปั๊มคำว่า เอส วี เอ็ม ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ย ชำรุดหรือว่าเกิดอุบัติเหตุอะไรเนี่ยเราสามารถที่จะให้แบรนด์เนี่ยช่วยเปลี่ยนหรือว่าดูแลหรือว่าส่งซ่อมได้นะครับเพราะว่าของ S'uvimol เองเขาก็มีโรงงานของเขาเองนะครับนี่ ก็คือสะดวกในการใช้งานนะครับแล้วก็เป็นกระเป๋าใบที่แบบยอดฮิตนะครับการตัดเย็บข้างในเนี่ยก็จะเป็นหนังแท้ทั้งหมดนะครับนี่มีความประณีตนะครับในทุกๆตะเข็บการวางลายจระเข้เนี่ยก็มีความสวยงามนะครับ ผมว่าแบบสาวๆน่าจะชอบนะครับจริงๆถามว่าถ้าผู้ชายจะใช้เนี่ยใช้ได้ไหมก็ต้องแต่งตัวนิดนึงครับอาจจะเป็นแนวแบบ street นะแล้วก็ดูเป็นแฟชั่นครับแล้วก็สามารถที่จะแบบสะพายได้เพื่อนๆนึกถึงกระเป๋าของแบรนด์ Loewe ครับเขาจะมีกระเป๋าใบเล็กๆจิ๋วๆแบบนี้แต่ว่าเป็นลักษณะก็คือเป็นโค้งแบบนี้นะครับผมก็เห็นว่าหลายๆคนก็ซื้อมาใช้กันแต่แบรนด์ของ S'uvimol เนี่ยจะมีข้อดีตรงที่ว่ากระเป๋าเขาเนี่ยสามารถที่จะตั้งแบบนี้ได้เลยเพราะฉะนั้นเวลาที่เพื่อนๆวางไว้บนโต๊ะหรือว่าถ่ายเวลาไปร้านกาแฟ ชิคๆแบบนี้ครับก็จะสะดวกมากครับก็คือสามารถที่จะตั้งได้คือไม่ต้องเอากระเป๋าเนี่ยนอนอย่างเดียวนะครับแล้วก็สามารถที่จะใส่ของได้จริงนะครับนี่ถึงแม้ว่าเขาจะมีขนาดที่เล็กเนี่ยแต่ว่าใส่ของได้จริงนะครับผมจะลองใส่ของให้เพื่อนๆดูคร่าวๆดีกว่านะครับว่าใส่อะไรได้บ้างนะครับนี่ เริ่มต้นจากกุญแจบ้านของผมเลยดีกว่านะครับนี่ก็จะเป็นคีย์การ์ดนะครับแล้วก็เป็นกุญแจบ้านนี่ครับสามารถที่จะใส่เข้าไปได้เลยแบบนี้นะครับ อ่ะสมมุติเป็นเงินสดนะครับแต่เราอาจจะต้องพับสตางค์เล็กน้อยนะครับสมมุติเป็นเงินสดสำรองเอาไว้นะครับก็ใส่เข้าไปได้ แบบนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นบัตรต่างๆนะครับบัตร เอ ที เอ็ม บัตรเครดิตบัตรรถไฟฟ้านะครับบัตรเดบิต เอ็ม อาร์ ที บี ที เอส ได้หมดนะครับสามารถที่จะใส่เข้าไปได้เห็นไหมครับยังเหลือพื้นที่อีกนะครับสมมุติอยากจะพกเป็นน้ำหอมนะครับอันนี้เป็นของ Sephora ที่ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับเป็นน้ำหอมเป็นขวดแบ่งนะครับก็สามารถที่จะใส่เข้าไปได้แบบนี้นะครับเห็นไหมครับแล้วเขาก็จะเป็นระบบที่เป็น magnet closure แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะใส่ข้าวของลงไปได้แบบจริงๆถ้าเป็นผู้ชายก็จะถือสะพายแบบเท่ๆแบบนี้ แล้วเพื่อนๆก็จะมีคำถามว่าแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเราใช้กระเป๋าใบเล็กแบบนี้ครับแล้วของเราไม่พอเราจะทำยังไง วิธีการแก้ไขก็ง่ายมากเลยครับเพื่อนๆก็ใช้เป็นถุงผ้านะครับก็คือสะพายใบนี้เปรียบเสมือนเครื่องประดับกับ accessory อยู่บนตัวเราแต่งตัวเรียบๆนะครับอาจจะมีแจ็คเก็ตสักหนึ่งตัวแล้วก็สะพายใบนี้แล้วที่เหลือครับจะเป็นร่มเป็นขวดน้ำเป็นอะไรก็แล้วแต่เราก็ใส่ไปในถุงผ้านะครับนี่ จริงๆผมอยากจะแกะให้ดูนะครับคลิปนี้อาจจะต้องมีการตัดต่อเพราะผมอยากไม่อยากให้เสียเวลาในเรื่องการถอดเข้าถอดออกให้เพื่อนๆดูนะครับนี่ก็เป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยครับยังเหลือพื้นที่ใส่ของอีกพอสมควรเลยนะครับ เนี่ยก็เป็นอะไรที่แบบใช้งานได้จริงๆนะครับแล้วก็เป็นเป็นดีไซน์ที่มีความ timeless มากๆนะครับ สวยมากครับ สิ่งที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆได้ดูเพิ่มนะครับนั่นก็คือบริเวณสายสะพายนะครับซึ่งเขาก็ใช้เป็นหนังจระเข้แบบทั้งเส้นมีความยาวที่ยาวมากนะครับแล้วก็ทางด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นหนังวัวนะครับมีความนิ่มนะครับแล้วก็สามารถที่จะปรับเข้ากับรูปร่างของเราได้นะครับไม่ว่าจะเป็นสั้นหรือยาวนะครับโดยที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องเอาไปเจาะรูเพิ่มนะครับเราแค่แบบขยับตรงช่วงนี้ครับแค่นั้นเองแล้วก็สามารถที่จะปรับสั้นยาวได้เลยซึ่งทางแบรนด์เขาเองก็คิดมาเป็นอย่างดีมากๆนะครับว่าอยากจะให้สายเนี่ยมีความ practical เส้นนี้สามารถใช้เป็น belt bag ก็ได้นะครับสามารถที่จะใช้เป็น cross body ก็ได้เป็น shoulder bag ก็ได้นะครับแล้วก็มีขนาดมี proportion ของสายที่กำลังดีนะครับเข้ากับน้องจิ๋ว Baby Mail to Me มากๆนะครับก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมกระเป๋าเขาเนี่ยถึงต้องมีราคาแบบ หนึ่งหมื่น มื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ เพราะว่า in detail ของหนังที่ต้องใช้ในการทำสายเนี่ยเยอะมากนะครับ ทั้งสายแบบยาวแบบนี้นะครับ แล้วก็สายแบบสั้นแบบนี้นะครับ ตัวอะไหล่ที่ต้องใช้นะครับ เขาก็สั่งผลิตขึ้นมาเองทั้งหมดนะครับ แล้วก็ข้างในก็เป็นหนังวัวนะครับ เป็น leather on leather นะครับ แล้วก็ใช้หนังจระเข้เนี่ยแบบทุกๆด้านนะครับ แล้วก็ finishing งานถือว่าเรียบร้อยนะครับ ยาแนวอะไรเนี่ยมีความคงทนแล้วก็มีความแข็งแรงนะครับ จระเข้นี้เนี่ยเป็นจระเข้ matte นะครับ มีเพื่อนๆถามว่าของ S'uvimol เนี่ยเ, เลือกใช้เป็นจระเข้พันธุ์อะไรนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็น หลายๆคนน่าจะดูมาจากช่องของคุณเอกแบ็กบอยนะครับที่สอนเรื่องของการดูหนังจระเข้นะครับ ส่วนตัวผมเดาว่าใบนี้เนี่ยน่าจะเป็น Niloticus นะครับ นี่เพราะว่า S'uvimol เนี่ยเขาใช้ทั้ง Porosus แล้วก็ทั้ง Niloticus นะครับหรือบางคนอาจจะเรียกว่า Niloticus นะครับแล้วแต่เราจะเรียกก็คือดูได้เลยก็คือว่าตรงบริเวณตรงนี้ครับเขาจะมีเป็นเหมือนจุดนะครับเป็นปุ่มๆนะครับเอาไว้แบบสำหรับระบายอากาศนะครับ นี่ผมเดาเอานะครับถ้าผิดพลาดแต่ประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วของ S'uvimol เนี่ยเขาจะใช้เป็น Niloticus เกรด A นะครับแล้วก็ฟอกหนังเองด้วยเทคนิคพิเศษของเขาที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นสีต่างๆแล้วก็สูตรลับในการฟอกหนังเนี่ยทำให้หนังออกมาเนี่ยมีความสวยงามสีเนี่ยมีความเสมอกันแล้วก็แตกต่างจากหนังจระเข้ทั่วๆไปในท้องตลาดนะครับจริงๆอ่ะถ้าใครมีนะครับลองถือไปเทียบกับแบรนด์อื่นๆได้เลยเพื่อนๆจะเห็นว่าอ๋อทำไมเขาถึงมีราคาที่สูงกว่านะครับเพราะจริงๆหนังจระเข้เนี่ยมีหลากหลายเกรดไม่ใช่แค่หลากหลายเกรดมีหลากหลายพันธุ์นอกจากหลากหลายพันธุ์แล้วก็อยู่ที่เทคนิคของการฟอกสีด้วยนะครับว่าจะมีวิธีการฟอกสียังไงนะครับคราวนี้เรามาดูเรื่องของการวางลายนะครับเนื่องจากกระเป๋าใบนี้เนี่ยเป็นกระเป๋าใบเล็กนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าเขาใช้เทคนิคการวางลายก็คือจากเล็กนะครับไปใหญ่นะครับแล้วก็หนังเนี่ยมีความเป็น square D scale ที่สวยงามนะครับแล้วพอทางด้านหลังเนี่ยนะครับก็มาจากใหญ่ไปเล็กนะครับก็จะเป็นมิติแบบนี้นะครับ ก็คือว่า ใหญ่มาเล็กตรงนี้ใช่ไหมครับปุ๊บแล้วก็เชื่อมจากเล็กมาใหญ่นะครับก็จะเป็น character ในการวางหนังของเขาซึ่งตรงบริเวณฝา flap ตรงนี้นะครับเขาก็เลือกหนังส่วนที่มีความเป็นสเกลสี่เหลี่ยมแบบนี้มากที่สุดมาทำฝา flap ทางด้านบนนะครับแล้วก็มี symmetry ที่ดีมากนะครับส่วนทางด้านข้างครับเขาก็จะเลือกหนังที่มีเขาเรียกว่ามีสเกลเล็กนะครับเนี่ย ก็มีความสวยงามนะครับให้ดูทางด้านล่างนะครับก็จะเป็นสเกลเล็กทั้งหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกๆ ครั้งเวลาที่เขาจะผลิตกระเป๋าหนังจระเข้หนึ่งใบครับเขาต้องมีการคิดแล้วว่าจะวางสเกลของหนังเนี่ยยังไงเพื่อให้มีความสวยงามมากที่สุดนะครับแล้วก็ลงตัวมากที่สุด แล้วก็ตรงบริเวณสายนะครับก็จะเป็นหนังที่มีลักษณะคือเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ให้ดูสายนะครับ นั้นแปลว่าทางแบรนด์เองก็มีการวางแผนการใช้หนังจระเข้เนี่ยอย่างละเอียดครับว่าถ้าจะทำกระเป๋าหนึ่งใบอย่างเงี้ยนะครับเขาจะต้องใช้หนังยังไงให้คุ้มค่าที่สุด มีประโยชน์มากที่สุด แล้วก็วางลายออกมาให้สวยงามที่สุด จนกลายเป็น character เป็น signature ของเขานะครับเพราะฉะนั้นขอบข้างก็จะเป็นเล็ก ด้านหน้าก็โชว์สเกลใหญ่ ไล่มิติ ด้านบนก็เป็นสเกลเล็ก เป็นการใส่ใจรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆครับที่คนทั่วไปอาจจะมองไม่เห็นนะครับ แต่ว่า Martin Phu เนี่ยมองเห็นทั้งหมดนะครับทุกๆ detail ที่เขาตั้งใจทำเพราะฉะนั้นราคาก็อาจจะสูงนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเทียบแล้วเนี่ยผมบอกได้เลยว่า หมื่นแปดพันเก้าร้อย เนี่ยไม่แพงเลยสำหรับกระเป๋าจระเข้หนึ่งใบนะครับ บาลูตินะครับมีจระเข้อยู่แค่เสี้ยวเดียวอ่ะเขาขายอยู่ที่ประมาณแสนกว่าบาท แต่นี่คือเพื่อนๆได้จระเข้แบบทั้งหมดเลย แล้วก็เป็นจระเข้ที่เกรดดีมากนะครับ นี่ สวยงามแล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับ เนี่ยครับ จริงๆ วางประดับอยู่บนโต๊ะทำงานเอาไว้ใส่ข้าวของนะครับ อย่างผมสอนเนี่ยอาจจะใส่ไว้เอาไว้ใส่เลเซอร์นะครับในการสอนหรือใส่ข้าวของอะไรก็ได้นะครับ เพราะว่ากระเป๋าเขาเนี่ยสามารถที่จะตั้งทรงได้นะครับ หรือว่าจะใช้เป็นคู่ก็ได้นะครับ ครับคุณผู้ชายคุณผู้หญิงนะครับ ซื้อมาใช้คู่กันคนที่แบบแต่งตัวแฟชั่นน่ารักน่ารักอย่างเงี้ยครับ หรือว่าจะถือเป็นแบบลักษณะแบบนี้ก็ได้ แล้วอาจจะหาหาพวงกุญแจอะไรสักอย่างหนึ่งมาห้อยตรงนี้นะครับ ใช้แทนเป็นกระเป๋าสตางค์ก็ได้นะครับ นี่แล้วก็เปิดแล้วก็หยิบของแล้วก็จุดีนะครับ ใช้แทนเป็น card holder ก็ได้ ก็สารพัดประโยชน์ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะเลือกไปใช้ยังไงนะครับ ถ้าเป็นสร้อยของหลุยส์เวตตองนะครับที่ผมมีเส้นหนึ่งผมว่าก็ประมาณหมื่นกว่าบาทแล้วอะคือสร้อยคอนะหรือว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นเป็นแบรนด์ต่างๆนะครับผมว่าเส้นหนึ่งก็ประมาณ หมื่นห้า หมื่นหก หมื่นเจ็ด ใช่ไหมครับเพิ่มตังค์อีกนิดนึงเพื่อนๆจะได้เครื่องประดับนะครับที่ใช้เป็น belt bag ก็ได้เป็น top handle ก็ได้นะครับเป็นกระเป๋าสตางค์ก็ได้นะครับเป็นถือเป็นแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะเป็นกระเป๋าคล้ายๆกับคลัชก็ได้นะครับในราคา หมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท แล้วก็ถือว่าเป็นใบจบครับของหนังจระเข้เพราะว่านี่ก็ดีที่สุดแล้วนะครับ เล่าให้ฟังเพิ่มเติมนะครับ อย่าง S'uvimol เนี่ยนะครับเขาเองเขาเป็นแบรนด์ไทยเพียงแบรนด์เดียวนะที่ได้มีโอกาสลงในหนังสือนะครับของแบรนด์ รถยนต์ที่เป็นแบรนด์ที่ผมชอบมากก็คือ Rolls Royce เขาจะเป็นการ select สินค้าที่เป็น Luxury จากทั่วโลกนะครับให้ได้ลงในหนังสือเล่มนั้นนะครับจริงๆแบรนด์ควรจะเอาเรื่องนี้มาขยี้แล้วก็มาเล่าให้คนไทยได้มีโอกาสฟังนะครับว่า ในประวัติศาสตร์เนี่ยมีเพียงแค่ของ S'uvimol นี่แหละครับที่ได้มีโอกาสเข้าไปถึงระดับนั้น แล้วก็ไปจัดแสดงในต่างประเทศนะครับแล้วก็มีเรื่องราวของหนังจระเข้นะครับกระเป๋าแบรนด์นี้ได้เข้าไปอยู่ในหนังสือเล่มนั้นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นความภาคภูมิใจของทุกคนที่มีโอกาสได้สัมผัสแล้วก็ได้ครอบครองแบรนด์ S'uvimol นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นแบรนด์ไทยแต่ก็มีเรื่องราวนะครับมีที่มาที่ไป แล้วก็ เซเลบริตี้ระดับโลกนะครับ ดาราฮอลลีวูดหรือว่าคนดังในทั่วโลกเนี่ยก็มีการถือกระเป๋าของแบรนด์นี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแบรนด์ position ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะโตหรูหราแล้วก็ timeless นะครับเขาไม่ได้ทำสินค้าที่เป็นแบบแฟชั่นมาแล้วไปนะครับแล้วก็ out นะครับแล้วก็คำนึงถึงเรื่องคุณภาพนะครับมากๆว่าถ้าลูกค้าลงทุนกับกระเป๋าจระเข้หนึ่งใบเนี่ยเขาก็อยากจะให้ได้มีโอกาสใช้ใบนี้ไปนานๆ โดยที่ไม่ต้องมานั่งสนใจว่าตอนนี้กำลังฮิตไหมกำลังอินไหมนะครับแต่ว่าอยากจะให้มีหนึ่งใบแล้วก็ใช้ไปได้อย่างยาวนานนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งใบนะครับที่เพื่อนๆในช่องเนี่ย request กันบอกว่ารอดูรีวิวกระเป๋าใบนี้นะครับเนี่ยผมก็ได้เอามาจัดให้เพื่อนๆเนี่ยได้ชมกันแล้วนะครับ สวยมากนะครับ ซึ่งก็ต้องขอบคุณทางคุณฝนนะครับ S'uvimol ที่ส่งกระเป๋าใบนี้เนี่ยมาให้เป็นกระเป๋าของ Martin Phu ด้วยนะครับ ผมก็รู้สึกเซอร์ไพรส์แล้วก็ประทับใจมากๆนะครับ ซึ่งจริงๆเราก็มีโอกาสแบบช่วยแบรนด์ในการรีวิวสินค้าต่างๆนะครับ ก็เป็นน้ำใจที่ทางแบรนด์เนี่ยได้มอบให้นะครับ ก็รับไปด้วยใจจริงๆนะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสเอาไปใช้แล้วก็ถ่ายลง Instagram แล้วนะครับ เพื่อนๆไปติดตามใน Instagram Martin Phu ได้นะครับ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้ก็จะมีตั้งแต่ TUMI นะครับ มีตั้งแต่ Boss Hugo Boss แล้วก็มีทั้ง S'uvimol นะครับ ที่เอามานั่งคุยกันนะครับ ก็หวังว่าน่าจะสร้างความเพลิดเพลินนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆเนี่ยที่กำลังมองหากระเป๋าจิ๋วใบเล็กนะครับ ในเวอร์ชั่นที่เป็นหนังจระเข้เป็น Black Crocodile นะครับ สีดำสวยๆแบบนี้นะครับ ยังไงเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ วันนี้ผมจ๊อบ Martin Phu ลาไปก่อน สวัสดีครับ